สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับ จากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง ตัดหญ้าติดรถไถนั่งขับนะครับ ตามที่เห็นในรูปคือ มีขนาด 1 เมตร และเมตร 20เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ เราออกแบบดีไซน์ โครงสร้างแข็งแรงครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแผ่น ตัดขึ้นรูปนะครับ ระบบการตัดได้ตัดด้วยระบบ CNC นะครับ โครงสร้างแข็งแรงขาสกีเขาเรียกหรือเขาเรียกขาสกี สามารถปรับขึ้นลงได้ ครับมาดูภาพรวมตัวนี้คือขนาด 1 เมตรนะครับ ตัวสลัก สามารถใช้ได้ตั้งแต่รถ 20 กว่าแรงจนถึงรถ 40 กว่าแรงเลย เพราะเราให้เป็น2ไซส์ ขนาดนี้นะครับ หัวเกียร์ขนาดใหญ่ หัวเกียร์ขนาดใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานครับ เสียงเงียบ นี่ครับ ตัวนี้เป็นระบบน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นกระปุกใส่น้ำมันนะครับ เราก็เติมน้ำมันตัวนี้ ก็เป็นระบบ หัวเกียร์ซึ่งค่อนข้างจะทนครับ ตัวนี้ทนมาก มาดูเมตร20นะครับ ตัวโครงสร้างเมตร20จะลักษณะใกล้เคียงกัน แต่จะเพิ่มความหนาความกว้าง สังเกตเลยครับว่าดีไซน์แข็งแรงทนนะครับ ทุกอย่าง
ตอนนี้เราก็พับขึ้นรูปนะคะ ไม่ใช่เป็นเหล็กแบนมาตัด แล้วก็มาออกติดนะคะ มาเชื่อมติดนะคะ ตอนนี้จะพับขึ้นรูปสวยงามนะคะ
เรากล้าพูดเลยว่าทั้งดีไซน์ทั้งความแข็งแรงตอนนี้เราเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้ครับ
ดีไซน์สวยงามค่ะ
เหมือนเช่นเดิมสินค้าของเราจะเป็นสินค้าจะพร้อมใช้ตัวนะครับ ให้สลักไปนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นขนาดเมตร 20ครับ จะให้ยอยสลิปครัชนะครับ ยอยสลิปครัชคืออะไรยอยสลิปครัชคือตอนที่ ตัวใบมีดของเครื่องตัดหญ้าไปชนตอชนอะไรมันจะคลายมันจะหยุดการทำงานนะครับ เพื่อ safety การทำงานของหัวแล้วก็เพลา PTO ของรถด้วยนะครับ มาดูข้างล่างครับ ตัวใบมีดนะครับ ออกแบบออกมาค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็สามารถถอดสับเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ตัวน็อตทุกตัวจะเป็นน็อตกันคายนะครับ แข็งแรงครับ
เหล็กข้างใต้เราก็ดามนะคะ
ตัวสกีนี่สังเกตเลยครับว่าเราสามารถปรับขึ้นลงได้อีกประมาณอย่างน้อย 5-7 เซนนะครับ สกีพับขึ้นรูปแข็งแรงสวยงามครับ
พับขึ้นลูกแล้วก็ดามข้างล่างด้วยนะคะ มีเหล็ก ดามข้างล่างนะคะ แข็งแรงมากค่ะ
และตัวข้างบนนะครับ จะเห็นไงครับว่าเมื่อเนื่องด้วยเราดามข้างล่างเพื่อความสวยงามข้างบนจะเป็นเหล็กแผ่นเรียบทั้งแผ่น เช่นกันเหมือนเดิมน็อตทุกตัวที่เรายึดส่วนใหญ่จะ เป็นน็อตชุบนะครับยกเว้นที่มากับหัวเกียร์ซึ่งอันนั้นคือมาตรฐานโรงงาน ตัวนี้เป็นบานพับนะครับ ตอนที่เรากำหนดไอตัวกิ่งไม้หรือใบหญ้าออกถ้ากรณีนี้เราสามารถปรับเลื่อนได้โดยการตั้งโซ่เอานะครับโซ่มีหลายล็อกนะครับ เรามาดูข้างนอกครับ นี่ครับทุกชิ้นส่วนเราตัดเหล็กแผ่นพับขึ้นรูปสวยงามครับแข็งแรง นี่ก็เช่นกันนะครับตัวนี้ใส่รถได้ตั้งแต่36แรงจนถึง5ถึง60แรงก็ได้นะครับ
มีตั้งแต่ขนาด1เมตรนะคะ
เมตร20เมตร40เมตร60เมตร80นะครับ หัวเกียร์ทุกตัว ก่อนที่เรานั้นเราเริ่มผ่านการทดสอบก่อนนะครับเราเติมน้ำมันให้ ลองทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนการส่งมอบครับ
ดีไซน์สวยงามค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ มีบริการส่งทั่วประเทศ เก็บปลายทางได้ แล้วก็ผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะคะ 0% 10 เดือนค่ะ
ย้ำนะครับเครื่องตัดหญ้าเราทุกตัวเราแถมยอยเป็นยอยสลิปครัชให้ เพื่อการ safety ของหัวเพื่อความคงทน